เริ่มต้นไปดูกวาง
เมื่อกี้เพิ่งนั่งคุยกับอัครินทร์ว่าเวลา อา <coughs> จารย์อนุวัฒน์ยังอยู่ป่ะ อาจารย์ยังอยู่นะฮะ <laughs> ว่าเวลาเวลาทาง เอช เอ มานำเสนอเราก็จะเจอไดแกรม เราก็จะเจอ flow chart เราก็จะเจอตาราง ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำที่ผมจะมาพูดในช่วงตอนนี้คือไม่มีทั้งหมดนั้น <laughs> ไม่มีทั้งหมดนั้น แล้วก็ได้โชคดีที่ผมคิดว่าผมได้เข้ามาก่อน แล้วก็ได้มานั่งฟัง แล้วก็จับประเด็นคำถามเมื่อกี้ แล้วก็จับความรู้สึกของในห้องเนี่ย เราคิดว่าผมจะพูดตรงนี้ได้ง่ายขึ้น แต่เป็นการพูดบอกเลยนะครับว่าสดสด สดสด ผมเล่าให้ฟังทำไมวันนี้อยากมา ต้องเรียนก่อนนะครับว่าไม่อยู่ในโปรแกรมผมเลยตั้งแต่ตอนต้น เพราะจริงๆเช้านี้ผมเพิ่งกลับมาจากพัทยา แล้วก็ด่วนจีเลย เพราะว่าไปพัทยาไปเปิดงาน International Conference ซึ่ง Big Shot ทั่วโลกมา แต่เปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมบอกคนขับรถมีเวลา สอง ชั่วโมงต้องมาถึงรามาการ์เด้นให้ได้ เพราะผมจะเข้ามาที่ section นี้ เพราะอยากมาดูการเติบโตก้าวหน้าของ อาร์ ทู อาร์ และถึงจุดจุดหนึ่งผมคิดว่าเมื่อเรามาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วการที่มองย้อนกลับไปณจุดกำเนิด อาจจะทำให้เราเข้าใจอะไรบางอย่างได้ดีขึ้น เอ่อ เมื่อเรามาถึงจุดจุดหนึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่กลับไปมองว่าต้นกำเนิดหรือ concept ตอนเดิมมันคืออะไร บางครั้งมันจะหลุดประเด็น และบางครั้งเราอาจจะเริ่มสับสนไปในเรื่องบางเรื่อง ไปจับในเรื่องบางเรื่องที่อาจจะไม่ใช่จุดเริ่มต้น ย้อนหลังไป เจ็ด ปีที่แล้วผมขออนุญาตที่จะเดินคุยเลยนะครับ เพราะไม่มีสไลด์บังคับให้ผมต้องอยู่ใกล้ๆกับมันนะ แล้วก็นี่คือสไตล์ของคน เอช อาร์ แล้วผมคิดว่านี่คือสไตล์ที่อยากให้ อาร์ ทู อาร์ ถ้า อาร์ ทู อาร์ อยากให้ยั่งยืน อย่ามีกรอบ อย่ามีระเบียบขั้นตอนจนเกินไปนัก อาร์ ทู อาร์ ต้องเข้าไปอยู่ในใจ และ อาร์ ทู อาร์ จะเข้าไปอยู่ในใจเนี่ย ถ้าอาจารย์มี มี framework มากจนเกินไป มีกรอบทั้งหมดก็จะเกิดภาวะขนหัวลุกนะ แต่ถ้าไม่มีกรอบแต่มันอยู่ในใจคือฉันอยากทำ แล้วมันเริ่มมาได้อย่างไร เจ็ดปีที่แล้ว ผมไม่ทราบในห้องนี้มีใครรู้จักอาจารย์อภิชาติศรีวยาธรไหมฮะ กูจะบอกไม่รู้จักมีจริงป่ะ เหรอ แล้วอ่ารู้จักโอเค เอางี้ เจ็ดปีที่แล้ว ณ วันที่คณบดีศิริราชคืออาจารย์ปิยะสกลสกลสัตยาธร ทีมบริหารตอนนั้นมีรองรองคณบดีฝ่ายคุณภาพ คืออาจารย์อภิชาติศรีวยาธร มีรองคณบดีฝ่ายวิจัย คืออาจารย์ปรีดามาลาสิทธิ์ ซึ่งเป็นนักวิจัย นะผมเข้าไป involve เจ็ดปีที่แล้วตอนนั้นเป็นผอ.โรงพยาบาล ตอนนั้นเนี่ย เราเกิดมีคำถามขึ้นมา อาจารย์อภิชาติเสวยาธรซึ่งดูเรื่องคุณภาพ อยากจะทำให้ระบบคุณภาพในศิริราชดีขึ้นไปอีก อยากให้ระบบคุณภาพไม่เป็นอะไรที่ใครๆยี้มาอีกแล้ว นึกออกไหม ว่าระบบคุณภาพที่เกิดขึ้นตอนต้นๆ คนไปสับสน เพราะไปสับสนกับ burden เรื่อง documents นี่ย้อนไปเลยนะ ถ้าจอนตอนที่ระบบคุณภาพที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ผมคิดว่าคนหลายคนไม่ได้มองเนื้อแก่นจริงๆของระบบคุณภาพมันเป็นอย่างไร แต่ไปมองเรื่องภาระงานที่เกิดขึ้น พอเป็นแบบนั้นเนี่ยอาจารย์ทีมที่ศิริราชตอนนั้นคือว่าทำอย่างไรเราอยากให้ระบบคุณภาพมันเข้าไปอยู่ในตัว แล้วทำให้คนศิริราชเนี่ยอยาก อยากนะอยากไม่ใช่เพราะถูกบังคับ อยาก อยากให้คุณภาพการบริการของเราเนี่ยดีขึ้น และขณะเดียวกันเราอยากมี innovation มีอะไรใหม่ๆ ในเรื่องคุณภาพ โลกเปลี่ยนทุกวัน โลกเปลี่ยนทุกวัน สิ่งที่เราทำอยู่ณวันนี้ ถ้ายังคงทำอยู่เหมือนเดิม มันเป็นไปไม่ได้ที่จะ catch up กับคำว่าคุณภาพ เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไร ณ ตอนนั้นเราก็โชคดีเราได้ที่ปรึกษาสองท่าน ที่ได้กรุณามายินดีเป็นที่ปรึกษาของเรา คืออาจารย์วิจารณ์พนิษฐ์กับอาจารย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์ เราเริ่มจากการนั่งคุยแบบไม่เป็นทางการ อาร์ ทู อาร์ เริ่มจากไม่เป็นทางการ คุยแบบไม่เป็นทางการ ด้วยโจทย์แบบเนี้ยจะทำมันอย่างไร แล้วหลังจากนั้นเราก็มีความรู้สึกขึ้นมาว่า เราจะเราจะทำให้ระบบคุณภาพเราดีขึ้น มันต้องมี กลไกมีวิธีการอะไรบางอย่างที่ motivate ทำให้คนอยากทำ และคนบางคนอยากทำ รู้ว่าอยากจะทำอะไรแล้ว แต่ไม่รู้ how to go ไม่รู้ว่าจะทำมันอย่างไร และการที่จะรู้ว่าจะทำมันอย่างไร คงต้องเอาเรื่องวิจัยเข้ามาเสริม เพราะฉะนั้น อาร์ ทู อาร์ เริ่มจากความคิดอยากจะ อัพระบบคุณภาพของศิริราช โดยอยากให้ระบบคุณภาพเข้าไปอยู่ในตัวคนผู้ให้บริการของศิริราช มันเริ่มจากความคิดคือ volunteer นะครับ อยาก ผมย้ำนะครับ อยาก และไอ้อยากนี่แหละทำให้ learning มันเกิด เอ่อ เมื่อ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วผมไปพูดให้สถาบันคลังสมองแห่งชาติเรื่องอนาคตมหาวิทยาลัยไทย เลยมีโอกาสไปพูด มีโอกาสศึกษา เรื่อง learning ผมชวนพวกเราคิดนิดหนึ่งว่าในโลกนี้ตอนนี้เป็นยังไง มีใครเคยเล่นวิดีโอเกมไหมฮะ วิดีโอเกม วิดีโอเกม นี่อายุขนาดนี้เขาไม่เล่นวิดีโอเกมกันเลยเหรอ มีใครมีลูกเล่นวิดีโอเกมไหม เอาอย่างนี้ละกัน ไม่เชื่อมันไม่เล่นนะที่ไม่ยกมือนี่ ถูกไหมลูกๆเล่นวิดีโอเกม เคยเฝ้าสังเกตไหมเพราะอันนี้คือนี่คือ concept เลยนะ นี่คือ concept เวลาสังเกตไหมว่าเราให้ลูกอ่านหนังสือ แป๊บเดียวมันน้อยหลับ แป๊บเดียวไปทำอย่างนู้นไปทำอย่างนี้ เวลาเขาเล่นวิดีโอเกมเป็นไง ยาวนาน ถูกไหมไม่ต้องบอกลูกพยายามเล่น ไม่ต้องบอกไม่เหมือนกับลูกพยายามอ่านหนังสือ ถูกไหมเพราะอะไร เพราะเขาสมัครใจเขาสนุก เขาสนุกนะ อันที่สอง ถ้าท่านไปสังเกตเวลาลูกเล่นวิดีโอเกม สิ่งที่เกิดขึ้น ท่านจะเห็นว่าเขาจะพยายาม up score ขึ้น ถูกไหม เล่นระดับหนึ่งขึ้นไประดับสองไประดับสามท่านเคยบังคับไหมเขาต้องสู่ระดับสูงสุด เคยไหม ไม่เคย ไม่เคยเห็นไหม และเขาพบว่า twenty-first century learners และต่อไปถึง century ต่อไปด้วยเนี่ย มันมีแนวโน้มแบบนี้คือ entertainment นำไปสู่ learning เพราะ entertainment ทำให้เกิด engagement in learning R ทู R จะยั่งยืนเนี่ยต้องไม่มีไฟบังคับ ต้องอยาก ต้องอยาก แล้วท่านจะเห็นลูกของท่านเนี่ยยอมข้ามวันข้ามคือจนเราต้องห้ามนะ มัน learning มากเกินไปนะ แล้วเขาก็จะพยายามเขาวาง เค พี ไอ เขาเองนะ เราเขาไม่ต้องเรียนระบบคุณภาพ เขาวาง เค พี ไอ เขาเอง เขาอยากจะขึ้นไปสกอร์ที่เท่าไหร่ เขา benchmark เขาเองถูกไหม benchmark กับเพื่อนเอ้เพื่อนได้เท่าไหร่เขาได้เท่าไหร่ละ ถ้าเขาต่ำกว่าเพื่อนเป็นไง ถ้าเขาต่ำกว่าเพื่อน วันนี้ไปคุยกับเพื่อนเพื่อนได้แค่นี้ แล้วเขาต่ำกว่าเขาทำไง เขากลับมาฝึกฝนมากขึ้น ถูกไหม เขากลับมาฝึกฝนมากขึ้น เราเคยบอกเขาไหมว่าต้องฝึกฝนมากขึ้น ไม่เคย หากไอเราไปห้ามเขาเราไปปิด